สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับ สู่วิชาสุขศึกษาในอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่4แล้ว นะ จากเมื่อคลิปตอนที่ผ่านๆมานะครับเราเรียนกันเรื่องระบบ อะไรนะครับระบบอะไร ระบบย่อยอาหาร นะครับก็คือกระบวนการที่เราเริ่มตั้งแต่กินเข้าไปนะครับจนกระทั่งย่อยออกมานะครับเอาสารอาหารไปใช้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับต่อไป นะครับเราจึงมาเรียนเรื่องที่ต่อเนื่องกันเลยครับนั่นก็คือเรื่องของระบบขับถ่ายของเสีย แน่นอนครับ การขับถ่ายของเสีย ออกมาเป็นกระบวนการทางธรรมชาตินะครับธรรมชาติ เมื่อมีการรับเข้าไป นะครับก็ต้องมีการขับถ่ายออกมานะครับเป็นปกติเพราะการขับถ่ายคือการนำสิ่งของที่ร่างกายนะครับนำสารอาหารนำทุกๆอย่างที่เรากินเข้าไปแล้ว มันไม่สามารถดูดซึมได้ ก็จะถูกนำออกมาเป็นของเสีย นั่นก็คือการขับถ่ายนั่นเองนะครับ เอาล่ะการขับถ่ายนะครับมันก็คือเมื่อเรามีการบริโภคน้ำหรืออาหารเข้าไป นะ ร่างกายจะดูดซึมสารอาหารเข้าไปจนกระทั่งเรียบร้อยแล้ว นะครับและเมื่อไหร่ที่ร่างกายดูดซึมแล้วมีสิ่งใดที่ร่างกายไม่สามารถดูดซึมได้มันก็จะออกมาในรูปของของเสียนะครับโดย ออกในรูป ของแข็ง นะครับจริงๆก็ไม่ได้แข็งมากหรอกครับก็กึ่งแข็งๆไม่เหลวแต่ก็ไม่แข็งนั่นก็คืออุจจาระ นะครับอุจจาระ ออกมาเป็นอุจจาระใช่ไหมครับออกมาเป็นปัสสาวะใช่ไหมครับปัสสาวะนี่ของเหลวแน่นอนนะและก็ออกมาในรูปของเหงื่อ นะครับ3อย่างนี้นะครับก็คือการขับถ่ายของเสียคือกระบวนการของการที่ของเสียออกมาจากร่างกายของเรา นะอุจจาระออกทางไหนทราบอยู่ใช่ไหมครับปัสสาวะออกทางไหนทราบอยู่ใช่ไหมครับเหงื่อก็ทราบอยู่ใช่ไหมครับ แน่นอนเหงื่อทางผิวหนังปัสสาวะออกมาทางอวัยวะเพศส่วนอุจจาระออกมาจาก ทวารหนักนะครับหรือที่เราเรียกกันปกติว่าก้นนั่นแหละครับ เอาละ นะเพราะฉะนั้นแล้ว นะครับ3ทางนี้เป็นสิ่งที่ทางที่ของเสียออกมาจากร่างกายของเรานั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันดูที่การขับถ่ายอุจจาระก่อน นะครับอวัยวะสำคัญของระบบขับถ่ายอุจจาระก็คือลำไส้ใหญ่ นะครับแน่นอนตอนที่เราพูดถึงระบบย่อยอาหารเราจะเห็นว่ามีลำไส้เล็กถูกไหมครับลำไส้เล็กที่ขดตัวไปมาอยู่ในท้องจนแน่นไปหมดเนี่ยนะครับตรงส่วนนั้นยังไม่ได้เป็นส่วนที่ ขับถ่ายนะครับ ยังเป็นส่วนที่ใช้ในการย่อยและดูดซึมสารอาหารเข้าไปนะแต่พอมาถึงลำไส้ใหญ่นะครับ นักเรียนคงจะเห็นแล้วล่ะว่าลำไส้ใหญ่นะครับจะค่อนข้างใหญ่พอสมควร ลำไส้ใหญ่จะ ดูดซึมเหมือนกันครับ แต่จะดูดซึมสารอาหารประเภทแร่ธาตุและน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพอมันดูดซึมแร่ธาตุและน้ำเข้าไป มันทำให้เศษอาหารที่ออกมามันแข็งนะครับมากขึ้นนะฮะกลายเป็นอุจจาระที่ออกมาเป็นก้อนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อลำไส้นะครับ เมื่ออาหารสารอาหารเข้ามาอาหารกากอาหารเข้ามามันจะดูดน้ำจากกากอาหารนะครับไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งอุจจาระไปกองอยู่บริเวณนี้ครับเราเรียกว่าลำไส้ตรงนะครับหรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า rectum นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรง ทวารหนักนะครับหรือ anus เนี่ย นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวที่ ปิดเปิดนะครับ กั้นอุจจาระไปได้นักเรียนสังเกตว่าเวลานักเรียนปวดอุจจาระทำไมเราถึง อั้นมันได้ นะครับเพราะว่าบริเวณนี้จะมีกล้ามเนื้ออยู่ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่ากล้ามเนื้อหูรูดนะครับ เราจะกลั้นอุจจาระไว้ได้ตามความพอใจของตัวเองเลย นะครับ นะ เพราะฉะนั้นแล้ว นะครับการขับถ่ายอุจจาระตรงนี้นะครับ ลงมาถึงบริเวณอนัสหรือทวารหนักเนี่ยนะ นะครับ นักเรียนอาจจะเห็นอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็คือ ใช่แล้วครับไส้ติ่งนะบริเวณนี้นะครับเป็นรอยต่อนะครับ เป็นรอยต่อระหว่างลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่ นะครับซึ่ง ปกติแล้วตรงจุดนี้จะไม่มีรูปิดเปิด นะครับเราจะเคยได้ยินถึงว่าไส้ติ่งอักเสบไส้ติ่งอักเสบนะครับ การที่ไส้ติ่งอักเสบได้นะครับเกิดจากการที่ มีเศษกากอาหารหรืออะไรต่างๆเข้าไปตกอยู่ข้างในและทำให้เกิดอาการอักเสบขึ้นมา ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับประทานอาหารหนักๆหรือมากจนเกินไป นะครับหรืออาหารที่ ไม่สะอาดนะครับในส่วนนี้ก็จะ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ นะครับแต่ ถามว่าคนที่รับประทานอาหารไม่สะอาด มีสิทธิ์เป็นไส้ติ่งอักเสบได้ไหมก็มีสิทธิ์คนที่ทานอาหารสะอาดมากๆก็มีสิทธิ์เป็นไส้ติ่งอักเสบได้เหมือนกัน นะครับนะแต่ว่าบริเวณนี้ปกติแล้วบริเวณไส้ติ่งเนี่ยนะจะไม่ได้ ต้องถูกผ่าหรือต้องตัดเสมอไปถ้ามันไม่อักเสบนะครับ ถ้ามันไม่อักเสบ ไม่จำเป็นต้องถูกผ่าถูกตัดทิ้งออกไปนะครับ นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการดูแลรักษามันล่ะครับทำยังไง เราจะดูแลระบบขับถ่ายอุจจาระยังไงล่ะ นะครับแน่นอนครับอุจจาระ โรคที่มากับระบบขับถ่ายอุจจาระ นะครับก็คือโรคท้องเสียและโรคท้องผูก สองอย่างนี้สลับกันเลยนะครับเป็นทางตรงกันข้ามท้องเสียคือ ออกมาเป็นน้ำ ท้องผูกคือ ไม่ออกเพราะมันแข็งเกินไป นะครับท้องผูกเนี่ยเกิดจากการที่ลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยนะครับดูดซึมน้ำและแร่ธาตุมากจนเกินไป นะครับหรือ เราอาจจะรับประทานอาหารที่มีน้ำไม่เพียงพอ นะครับทำให้ เกิด อุจจาระแข็งเพราะดูดน้ำเยอะ นะครับมันดูดน้ำปกติแต่เรากินน้ำน้อยหรือในอาหารนั้นมีน้ำน้อยมาก นะครับก็อาจจะทำให้อุจจาระแข็งและเกิดการท้องผูกขึ้นได้ นะครับหรืออาจจะเป็นความผิดปกติของลำไส้ที่ดูด สารอาหารดูดแร่ธาตุและน้ำมากจนเกินไปก็ได้ ส่วนท้องเสียตรงกันข้ามครับมันคือไม่ดูดเลย นะท้องเสียคือไม่ดูดสารอาหารและแร่ธาตุเลย นะครับ เพราะอาจจะมีแบคทีเรียหรืออะไรบางอย่างซึ่งก่อโรคทำให้เกิดอาการ ขัดขวางในการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังให้ดีในการรับประทานอาหาร ต่างๆนะครับการที่ท้องเสียบ่อยๆท้องผูกบ่อยๆอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคมะเร็งลำไส้ขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นดูการดูแลนะครับระบบขับถ่ายก็อย่างแรกเลยครับอาหารรสจัดไม่ควรจะ รับประทานมาก นะครับบางคนชอบอะไรที่มันจัดมากเกินไปก็ไม่ดีอาหารรสจัดแน่นอนครับ5จัด หวานจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัด เผ็ดจัดและมันจัด นะครับ5อย่างนี้อันตรายครับนะเวลา รับประทานเข้าไปแล้วนะครับอาจจะทำให้ มีผลเสียกับระบบขับถ่ายของเราได้เหมือนกันนะครับ แน่นอนอาหารปรุงสุกสะอาดแน่นอนครับไม่ทานอาหารสุกๆดิบๆนะครับ อาหารสุกๆดิบๆนะครับ มนุษย์เราไม่ใช่สัตว์ที่กินเนื้อสัตว์ดิบๆได้ นะครับนะถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าจะ นิยมรับประทานแต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่แนะนำให้รับประทานนะครับเพราะอาหารสุกๆดิบๆมีพยาธิและแบคทีเรียที่ยังไม่ผ่านการสเตอริไลซ์นะครับหรือไม่ผ่านกับความร้อน นะครับมีเชื้อโรคที่ยังไม่ผ่านความร้อนมันมีเชื้อโรคเยอะกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังหรือการทานอาหารที่มีกากใยสูง นะครับการทานอาหารที่มีกากใยสูงเนี่ยดูแลได้นะครับ เพราะคำว่ากากใยหรือไฟเบอร์เนี่ยนะช่วยทำให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกถั่วข้าวกล้องผักหรือผลไม้ต่างๆนะครับการรับประทานก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ ว่า แม้จะมีกากใยแต่การทานมากเกินไปก็ไม่สมควรเช่นเดียวกันนะครับ อย่างผักถ้ารับประทานผัก ที่มีกากใยสูงก็คือเป็นประเภทผักใบ ผักใบนั่นก็คืออะไรครับกะหล่ำปลีผักบุ้ง นะครับ นะแต่ผักเนื้อเนี่ยกากอาหารจะได้น้อยหน่อย นะครับจะได้น้อยกว่านิดนึง นะแต่ผลไม้กากใยจะน้อยกว่านะครับ นะเพราะว่าผลไม้ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อ นะมีเนื้อเยอะนะครับจะไม่มีกากอาหารมาก นะครับต่อไปครับการขับถ่ายแน่นอนครับตรงเวลาสำคัญที่สุดเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าการขับถ่าย นะครับ เราเนี่ยร่างกายของเราเวลาขับถ่ายเนี่ยจะเป็นเวลาเดียวกันเกือบจะทุกวัน นั่นก็คือ ช่วงเวลาที่เราปวดอุจจาระนั่นแหละครับ นะช่วงเวลาที่เราปวดอุจจาระคือเวลาที่เราต้องขับถ่ายแล้วนะครับแต่เรามีสิทธิ์เลือกอยู่2อย่างอย่างที่บอกไอ้ครับเรามีกล้ามเนื้อหูรูดกล้ามเนื้อหูรูดจะเลือกว่า จะถ่ายหรือไม่ถ่าย นะครับนั่นเองนะแต่ควรจะขับถ่ายให้ตรงเวลานะครับเพราะการที่อุจจาระอยู่ในลำไส้ของเรานานๆมันอาจจะทำให้เราเกิดอาการท้องผูกได้นะเพราะลำไส้ไม่ได้หยุดดูดซึมสารอาหารเข้าไป นะครับไม่ได้หยุดดูดซึมแร่ธาตุและน้ำเข้าไป เพราะฉะนั้นการขับถ่ายไม่ตรงเวลาอาจจะทำให้อุจจาระแข็งนะครับ และที่สำคัญการล้างมือนะครับมือของเรา เป็นยังไงฮะจับนู่นจับนี่มานะครับโรคโควิดก็ติดต่อทางมือได้นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วมือนะครับ ล้างให้สะอาด นะครับทุกครั้งนะครับและที่สำคัญคือการดื่มน้ำวันละ 8-10 แก้ว นะครับจะถามว่าแก้วเล็กหรือใหญ่ครูจะเล็กหรือใหญ่ก็ได้นะครับแต่ถ้าคนตัวใหญ่อย่างครูเนี่ยก็อาจจะต้องแก้วใหญ่นิดนึง ถ้าคนตัวเล็กก็อาจจะแก้วเล็กนิดนึง นะครับเพราะแก้วในแต่ละแก้วก็มีปริมาตรที่ไม่เท่ากันแต่อย่างต่ำควรจะ วันละ 8-10 แก้วนะครับ ครูขอขีดเส้นใต้คำว่าวันละนะครับบางคนบอกครั้งละ 8-10 แก้วหรือเปล่ามากไปครับอันนั้นมากไป นะ ต่อไปครับ เมื่อเราขับถ่ายอุจจาระแล้วก็ต้องขับถ่ายปัสสาวะ นะครับ อวัยวะของการขับถ่ายปัสสาวะมี อยู่ทั้งหมด 4 อย่าง นะครับ นั่นก็คืออย่างแรกเลยครับ ไตครับ เคยได้ยินกันอยู่เนาะ รูปร่างลักษณะของไตเหมือนกับเม็ดถั่วแดง ขนาดเท่ากับกำมือ นะครับ กำมือของเราเนี่ย ใกล้ๆเคียงกัน นะ รูปร่างคล้ายๆเม็ดถั่วแดงครับ ข้างในมีอะไร ข้างในมีอวัยวะที่เรียกว่า กรวยไต ออกเสียงดีๆนะครับ กรวยไตนะ กรวยไตคือตรงนี้ครับ ลักษณะของมันจะเป็นคล้ายๆครีบปลาเส้นๆนะฮะ เป็นเส้นๆๆๆๆซึ่ง นะครับ กรวยไตมีหน้าที่สำคัญคือการกรองแยกนะครับ แยก เลือด กับยูเรียหรือปัสสาวะออกจากกัน นะครับ แยกออกจากกัน นะ เพราะว่ามันกรองฮะ กรองเลือด นะครับ เพราะว่าในเลือดเนี่ย เมื่อมาถึงไตปั๊บ เลือดเนี่ยมันจะมีเต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่ายูเรียฮะ ซึ่งยูเรียเป็นสารพิษที่จะต้องเอาออกจากร่างกาย นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันต้องออกจากร่างกายมันเลยต้องผ่านการกรองที่ไตก่อน นะครับ ซึ่งไตถ้าผ่านการกรองแล้วมันเอาของเสียออกได้แล้ว ของเสียที่ออกมาได้เราจะเรียกมันว่าปัสสาวะนั่นเองนะครับ เราจะเรียกว่าปัสสาวะ นะครับ ปัสสาวะ ซึ่งเมื่อมันกรองออกมาแล้วน้ำสีเหลืองๆเนี่ยนะที่เราเห็นเวลาเราขับถ่ายออกมาเป็นปัสสาวะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเนี่ยพวกนี้นะครับ มันก็จะออกมาตามตรงนี้ครับ ตรงนี้เราเรียกว่าท่อไต นะครับ ureter นะครับ ท่อไต ซึ่งเป็นท่อที่เชื่อมโยงระหว่างไตกับตรงนี้ฮะ ตรงนี้คือ bladder หรือกระเพาะปัสสาวะ นะครับ กระเพาะปัสสาวะอยู่ตรงไหน กระเพาะปัสสาวะอยู่บริเวณตอนล่างของช่องท้องนะครับ ตอนล่างของช่องท้องคืออยู่เหนือ อวัยวะเพศไปนิดนึง นะครับ อยู่ไปเหนืออวัยวะเพศไปนิดนึง ซึ่ง บริเวณปลายท่อก็จะมีท่อที่ต่อออกมา ซึ่งท่อที่ต่อออกมานั้นมันคือท่อปัสสาวะนะครับ ต่อมาถึงไหน ต่อมาถึงปลายอวัยวะเพศครับ ซึ่ง เรามาดูกันก่อนว่าไต นะครับ มีหน้าที่ในการกรองของเสียอย่างที่เห็นในภาพนะครับ กรวยของมันเนี่ย กรวยตรงนี้นะครับ มันจะกรองออกมาก็คือกรองเอาเลือดออก แยกออกจากกัน นะครับ กรองแยกเลือด นะฮะ กรองแยกเลือดออกมาแล้ว มันจะเป็นน้ำสีเหลืองๆใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ของเสียที่ถูกกรองออกมาก็คือยูเรียนั่นเองนะ เราเรียกมันว่ายูเรีย และเมื่อระบบย่อยอาหารย่อยสลายเนี่ยโปรตีนร่างกายจะได้แอมโมเนีย อันนี้บอกไว้เลยนะครับว่าก่อนหน้าที่จะเป็นยูเรียมันคือแอมโมเนียก่อน นะครับ แอมโมเนียจะถูกส่งไปที่ตับครับ ซึ่ง ตับเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าที่ในการ แปลงนะครับจากแอมโมเนียเป็นยูเรียเพราะแอมโมเนียร่างกายไม่สามารถจะ นำไปใช้ได้และเป็นพิษกับร่างกายด้วยซ้ำนะครับซึ่งยูเรียจะเป็นพิษต่อร่างกายน้อยกว่า 100,000 เท่าและถูกกำจัดมาพร้อมกับน้ำปัสสาวะก็คือเดินผ่านทางเส้นเลือดนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นแล้วไตจึงมีหน้าที่ตามนี้ร่างกายเราเก็บแอมโมเนียไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแอมโมเนียจึงต้องแปลงเป็นยูเรียนั่นเอง ต่อไปครับอวัยวะตัวนี้สำคัญเช่นกัน เมื่อยูเรียถูกกรองออกมาแล้ว นะครับก็จะไหลผ่านท่อไต นะและก็มาสะสมที่บริเวณกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งกระเพาะปัสสาวะมีปริมาตรความจุอยู่ที่ 0.5 ลิตร หรือ 500 มิลลิลิตร ถ้านักเรียนยังนึกไม่ออกว่า 500 มิลลิลิตรมันมากขนาดไหนนักเรียนลองไปจับขวดน้ำนะครับขวดน้ำดูนะครับขวดน้ำ ที่เรารับประทานกันเนี่ยที่ซื้อมา จากร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะขนาดจะอยู่ที่ประมาณ600มิลลิลิตรก็อาจจะเกือบเต็มขวดนะครับ และเมื่อได้เวลาขับถ่ายกระเพาะปัสสาวะจะบีบตัวเพื่อขับน้ำปัสสาวะออกนอกร่างกายหมายความว่าอะไรหมายความว่านะครับเมื่อ มีน้ำปัสสาวะมากอยู่ในปริมาณหนึ่งแล้วนะครับก็คือครึ่งกระเพาะ นะครับครึ่งกระเพาะก็อยู่ที่ 0.25 ลิตรหรือ 250 มิลลิลิตรเราจะเริ่มรู้สึกปวด นะครับและยิ่งปริมาณน้ำที่มากขึ้นมากขึ้นเราก็ยิ่งปวดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะและเมื่อได้เวลาขับถ่าย นะครับมันก็จะบีบตัวออกมาแต่ถามว่า แล้วมันกลั้นได้เหมือนอุจจาระไหม แน่นอนครับมันกลั้นได้ครับ มันกลั้นได้เช่นเดียวกันเพราะบางที ที่มันกลั้นได้เพราะปริมาตรในกระเพาะปัสสาวะยังไม่มากพอที่จะทำให้ น้ำปัสสาวะมันเล็ดออกมานะครับมันก็กลั้นได้เพราะบริเวณปลายท่อปัสสาวะก็มีหูรูดเช่นเดียวกัน นะครับมีหูรูดเช่นเดียวกัน นะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับแนะนำให้ ปัสสาวะเป็นเวลารู้สึกปวดก็ปัสสาวะซะเลยจะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยากทราบไหมล่ะครับว่าท่อปัสสาวะของผู้หญิงหรือของผู้ชาย ตามลักษณะของร่างกาย นะครับหรือที่เรียกว่ากายวิภาคเนี่ย มีความยาวแตกต่างกันนะครับ แน่นอนครับความยาวของท่อปัสสาวะของผู้ชายจะยาวมากกว่า อยู่ที่ประมาณ 15-20 เซนติเมตร ถ้าอยากรู้ว่ายาวเท่าไหร่หยิบไม้บรรทัดสิครับวัดตรงนั้นแหละนะดูว่ามันอยู่ระหว่างไหนนั่นคือท่อปัสสาวะของผู้ชาย ส่วนท่อปัสสาวะของผู้หญิงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 เซนติเมตรเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ด้วยตัวแปร ของความยาวเหล่านี้ก็ ทำให้ โอกาสของการเกิดโรคต่างๆเกี่ยวกับปัสสาวะ ก็มีความเสี่ยงมากหรือน้อยตามกันไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายปัสสาวะ ก็จะมีอยู่2อย่าง จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าครูยกตัวอย่างที่เกิดเยอะที่สุดเลย นะครับก็คือโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ กับโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะซึ่งนิ่วในทางเดินปัสสาวะมีตั้งแต่นิ่วในไตนิ่วในท่อไตและนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ นะครับซึ่งมีความเจ็บปวดแตกต่างกัน นะแต่มาดูกระเพาะปัสสาวะอักเสบก่อน กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับ เกิดขึ้นเพราะ 1. มีการอั้นปัสสาวะเกิดขึ้น อย่าลืมนะครับว่าปัสสาวะเป็นของเสียที่ต้องขับถ่ายออกจากร่างกายถ้ามีการอั้นปัสสาวะมากจนเกินไป นะครับนานจนเกินไปอาจจะก่อให้เกิดแบคทีเรีย นะฮะซึ่งแบคทีเรียก็อาจจะ ไปทำให้กระเพาะปัสสาวะเป็นแผลและเกิดอาการอักเสบได้เพราะฉะนั้นแล้วการที่อั้นปัสสาวะบ่อยๆเป็น ความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้มาก นะครับการตั้งครรภ์การมีเพศสัมพันธ์อันนี้ครูจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องพอสมควร นะครับแต่ว่าไม่มากเท่ากับการอั้นปัสสาวะนะครับนะ เกิดการติดเชื้อของระบบทางเดินปัสสาวะ นะ ซึ่งส่วนใหญ่จะติดเชื้อทางช่องคลอด อันนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่า โรคติดเชื้อต่างๆนะครับสามารถที่จะเข้ามาในกระเพาะปัสสาวะได้ผ่านท่อปัสสาวะนั่นเอง นะครับ อาการที่มักจะพบก็คืออาการปวดปัสสาวะแบบกระปริบกระปรอย นะก็คือเบ่งออกบ้างเบ่งไม่ออกบ้าง นะครับและก็ปัสสาวะมาก นะครับเข้าไปปัสสาวะแต่ปัสสาวะไม่ออก นะครับปัสสาวะน้อยกว่าปกติ นะหรือบางคนอาจจะมากกว่าปกติเพราะอาจจะมีเลือดออกก็ด้วยร่วมด้วยก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบต้องดูแลรักษาตัวเอง นะถ้าเกิดพบว่ามี การปัสสาวะออกมาเป็นเลือด นะครับต้องรีบไปพบแพทย์เลยนะครับนะเพราะ อาจจะเกิดการอักเสบในกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลไม่ให้ตัวเองเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ มีแค่อย่างเดียวก็คือไม่ควรอั้นปัสสาวะและการดื่มน้ำ นะครับดื่มน้ำ นะ ต่อไปครับนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะนิ่วเกิดจากอะไรนิ่วเกิดจากการรับประทานอาหารนะครับ นะเพราะอาหารบางชนิดนะ ไปทำให้สารที่เรียกว่าออกซาเลต นะครับมีมากขึ้น นะครับอาหารอะไรบ้างที่ทำออกซาเลตมากขึ้นอาหาร ออกซาเลตต้องถามบอกก่อนว่าก้อนนิ่วคือก้อนแคลเซียมนะฮะ นะครับเพราะว่า ออกซาเลตเนี่ยเป็นสารตัวหนึ่งที่ยับยั้งในการสลายแคลเซียม นะครับทำให้แคลเซียมสะสมกันเป็นก้อน นะพอมันสะสมกันเป็นก้อนปั๊บมันอาจจะไปผูกฝังอยู่ในที่ต่างๆเช่น บริเวณกระเพาะปัสสาวะซึ่งในกระเพาะปัสสาวะมันจะไม่ฝังในเนื้อมันจะกลิ้งไปกลิ้งมานะครับหรือ บริเวณ ในตรงปลายกรวยไตนะครับก็จะทำให้ปวดหลังมากๆนะครับหรือบริเวณท่อไตซึ่งจะทำให้ปัสสาวะไม่ออก นะครับเพราะฉะนั้นมันมีการดูแลเหมือนกันว่าเป็นนิ่วในไต เนี่ยนะครับ นิ่วเนี่ย เราจะทำอย่างไรนะเพราะนิ่วเกิดจากหลายสาเหตุมากนะครับออกซาเลตเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่จะเกิด นะครับ และส่วนใหญ่เกิดเยอะด้วยนะ ดังนั้นแล้ว การดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะทำยังไงบ้างแน่นอนครับไม่กลั้นปัสสาวะนานๆ อย่ากลั้นนะครับปัสสาวะ อ้อครูลืมพูดไป นะครับที่บอกว่าความยาวของท่อปัสสาวะเนี่ย นะ ความยาวมีผลเป็นตัวแปรในการเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงจะเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบมากกว่าผู้ชาย นะครับ แต่มีโอกาสเกิดพอๆกันนะครับ แต่ เกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเหตุผลเพราะว่า1อย่างที่คุณครูบอกไปว่า กระเพาะปัสสาวะท่อปัสสาวะเนี่ยนะครับที่ออกจากกระเพาะปัสสาวะเนี่ย นะของผู้หญิงมันสั้นกว่า นะครับและ ด้วยความที่มันสั้นกว่ามันอยู่ใกล้กับ ทวารหนัก มันอยู่ใกล้กับทวารหนักมากกว่าของผู้ชาย ของผู้ชายมันอยู่ไกลจากทวารหนักถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาทำความสะอาดนะครับบริเวณอวัยวะเพศก็ต้องดูให้ดี ต้องล้างให้ดี นะครับ เดี๋ยวจะพูดต่อไปแล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้เราพูดถึงไม่กลั้นปัสสาวะก่อนนะครับผู้ชายก็ถ้ากลั้นปัสสาวะบ่อยก็มีสิทธิ์เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปไม่ควรกินอาหารที่มีสารก่อนิ่วมากจนเกินไปเช่นอาหารที่มีโซเดียมโซเดียมคือเกลือเพราะฉะนั้นอาหารที่มีเกลือเยอะ อาหารประเภทที่มีเกลือผสม นะครับบอกว่า แล้วอาหารที่ไม่มีเกลือผสมได้ใช่ไหมก็อย่าลืมไปดูนะครับว่าอาหารนั้นมี ผงชูรสเยอะไหม นะครับมีโซเดียมเยอะไหมเพราะมีผลทำให้ เกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะได้เช่นเดียวกัน อาหารที่เพิ่มปริมาณออกซาเลตมากขึ้นนะครับจะยกตัวอย่างก็เป็นพวกสับปะรดช็อกโกแลต พวกนี้นะฮะ ก็อาจจะทำให้เกิดออกซาเลตขึ้นเยอะและมันไปยับยั้งหรือไป ทำให้การ แตกตัวของแคลเซียม นะครับมันสะสมมันย่อยแคลเซียมไม่ได้นั่นเอง นะฮะ และอาหารที่มีโปรตีนจากสัตว์ นะครับก็บอกแล้วครับว่าอาหารทานได้แต่ไม่ควรทาน มากจนเกินไปโดยเฉพาะทานในสิ่งที่ชอบมากจนเกินไปนี่ไม่ดีเลย นะครับต้องทานอาหารให้หลากหลาย นะครับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่บอกได้ว่าเราต้องทานอาหารอย่างหลากหลายนั่นเอง การดื่มน้ำแน่นอนครับเหมือนกันเลยนะน้ำช่วยทุกอย่างในร่างกายนะครับดื่มน้ำอย่างน้อย8แก้ว 8-10 แก้วนะครับ ทำความสะอาดร่างกายและบริเวณอวัยวะเพศให้สะอาดอยู่เสมอ หมายความว่าอะไรหมายความว่าบริเวณอวัยวะเพศนะครับถ้ามี ปัสสาวะนะครับสะสมทำให้เกิดความชื้นทำให้เกิด แบคทีเรียบริเวณนั้นแน่นอนครับแบคทีเรียสามารถย้อนกลับเข้าไปในท่อปัสสาวะและไปก่อโรคที่กระเพาะปัสสาวะได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังอย่างที่สุดเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงผู้ชายจะไม่ค่อยเน้นแต่ผู้ชายก็ระมัดระวังนะ เป็นไปได้เหมือนกันแม้ว่าระยะทางของท่อปัสสาวะของเธอจะยาวมากกว่าผู้หญิงก็ตาม นะครับแต่ของผู้หญิงสั้นเพราะฉะนั้นเดิน 2-3 ก้าวก็ถึงนะฮะเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆเข้าไป 2-3 ก้าวถึง นะครับแต่ผู้ชายอาจจะไปไกลสักหน่อย นั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวัง เรื่องการทำความสะอาดก็เช่นเดียวกันผู้หญิง นะครับผู้หญิงปัสสาวะเสร็จเรียบร้อยแล้วอุจจาระด้วยนะครับการทำความสะอาดควรทำความสะอาดไม่เอาอุจจาระมาปนกับปัสสาวะนะครับ นะอันนี้บอกไว้เลยนะไม่ควรเอามาปนกัน นะครับ และที่สำคัญที่สุดผู้ชายนะครับปัสสาวะเสร็จ ล้างทำความสะอาดได้ยิ่งดีครับนะ ทำความสะอาดได้ยิ่งดี เนาะ ต่อไปครับเมื่อเกิดอาการผิดปกติเกี่ยวกับระบบขับถ่ายให้ไปพบหมอทันทีเช่นปวดแต่ ฉี่ไม่ออก หรือฉี่ออกมากระปิบกระปอยหรือฉี่เป็นเลือดปน หรือเวลาปัสสาวะแล้วมันแสบที่อวัยวะเพศ ถ้ามันเป็นแบบนั้นให้รีบไปหาแพทย์ไปพบหมอทันทีนะครับนะ โอเคครับ วันนี้คุณครูอาจจะเร่งเนื้อหาเร็วสักหน่อยนะครับจริงๆแล้วเนื้อหาตรงนี้เนี่ยควรจะใช้เวลา2ครั้ง นะครับเพื่อที่จะได้บอกถึงรายละเอียดได้นะ แต่ก็ อยากจะให้นักเรียนทราบนะครับว่าระบบขับถ่ายเป็นระบบที่ สำคัญมากและบางครั้งขาดการดูแล นะครับเราจะดูแลสิ่งที่เรากินแต่เรามักจะไม่ได้ดูแลในสิ่งที่เราขับถ่ายออกมา นะ นะครับเพราะเราคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เป็นไงครับ สกปรก นะฮะปัสสาวะอุจจาระยี่สกปรก แต่จริงๆแล้วส่วนนี้แหละครับคือส่วนที่ควรจะนั่งดูแลให้มากพอๆกับสิ่งที่กินเข้าไป นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าลืมอยู่กับบ้านตอนนี้ นะคุณครูเข้าใจว่า เราอยู่กับบ้านเนี่ย เราจะเริ่มมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเริ่มละเลยในการดูแลตัวเองเช่นเดียวกันโดยเฉพาะการนั่งเรียนออนไลน์นานๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ดูแลสุขภาพหาสีเขียว นะครับจ้องไปที่ต้นไม้หรืออะไรบ้างเพื่อพักผ่อนสายตาของตัวเองบ้างนะครับ วันนี้คุณครูขอจบในเรื่องของระบบขับถ่ายไว้เพียงเท่านี้ ในสัปดาห์หน้านะครับ ไม่แน่ใจว่า ทางคุณครูเขาจะมีการสอบเก็บคะแนนหรือเปล่า นะครับแต่ถ้ามีสอบเก็บคะแนนก็ขอให้นักเรียนสู้ๆนะครับเพราะว่าวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาก็น่าจะมีข้อสอบให้เล็กน้อยเพื่อเก็บคะแนนจากพวกเรานะครับทางออนไลน์เนาะ ก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะครับ ล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากนะครับและก็รอวัคซีนอย่างมีความหวังนะลูกนะ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ